หวัดดีพี่น้อง วันนี้ก็จะพามาทำปีกไก่ต้มโค็กครับ ขั้นตอนแรกให้นำสามเกลอนำไปตำครับ กระเทียม รากผักชีสามราก พริกไทยดำ เท่านี้ก็กลายเป็นสามเกลอนะครับ นำสามเกลอมาพักไว้ครับ กระทะร้อนน้ำมันเย็น น้ำมันพืช 2 ช้อนโต๊ะ นำสามเกลอที่พักไว้ข้างต้นมาผัดพอสุกครับ หอมแดงจำนวนสองลูกครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันจนสุก นำปีกไก่ก้างจำนวน 650 กรัม ลงไปผัดครับ รวนพอหนังตึงๆ ใส่หัวข่า หัวไคร้ ใบมะกรูด ตามด้วยโค้ก 350 ml ครับ แป้งหวานปลายช้อนชา น้ำมันหอย 2 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำครึ่งช้อนโต๊ะ จับเวลา 40 นาทีครับ พอครบเวลา 40 นาที ให้นำเนื้อไก่พักไว้ครับ ละลายแป้งข้าวโพด เพื่อทำเป็นซอสครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จครับ ปีกไก่ต้มโค็ก พร้อมรับประทานครับ จัดจานให้สวยงาม นำน้ำซอสราดลงตัวไก่ สีสันหน้าตาน่ากินมากเลยพี่น้อง สูตรนี้ต้องลองครับ เนื้อมีความจุยซี่ นุ่มละลายในปากครับ มาลองชิมกันเลย ราดน้ำจิ้มสูตรเด็ดนะ เนื้อหลุด นุ่ม อร่อยมากครับผม ลองไปทำตามกันเลยนะ